สวัสดีค่ะพ่อเรื่อัง
คร บสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน
ไปยังมากมานึงมาถ่ายอยู่นี่
ว่าไปซื้อน้ำแข็งมันฮ้อน
โอ้ไปซื้อน้ำแข็ง น้ำแข็งมาแช่น้ำกิน
แมน ใส่น้ำกิน
มื้อนี้ตื่นแต่เช้า
โอ้ยตื่นแต่เช้าคู่มือมันบ่ลุกซื่อๆ
อืมแม่นบ่โอ้ตื่นอยู่แต่บ่ลุก
เออ
<laughs> เป็นยังไงโค้งสุดท้ายดิวันนี้เช้าวันหวยออกฝันบ่
ฝันเมื่อคืนคือยังไงไปพุ่นน่ะไปหน้าเท่าแม่พุ่นน่ะ ฝันอยู่แต่ได้ไปไถหน้า
ไปหน้า
อืม
อืมมันออกบ้านเลขที่ดีบ่พ่อ
จัก
บ้านเลขที่หกสิบสามหมู่สิบเก้า
หกสิบสามหมู่สิบเก้า
อืม
ไอ้ไปแต่พุ่นแต่เลขนี่รูดหกรถ
หกมาแน่บ่
เอาแต่ศูนย์หกฮอดศูนย์เก้ารถอ้วนเอาแต่อัน
มึงพี่พูด
หกศูนย์ฮอดหกเก้ารถ
บ่เรื่อง หกตัวนอนหกเก้า
อืม
เดี๋ยวแต่เลขพอเรื่องนี้แต่เรื่องหมู่บ้านที่สรุปโค้งสุดท้ายเนาะ
แบบนี้กับ ที่ ตัวเต็งๆมันเนี่ยมันก็มีอยู่สามตัวเท่านั้นนะติ
เมื่อวานมาเรื่องหายโค้งสุดท้ายเออเมื่อก่อนเนาะที่เฮามาเนาะเออเมื่อวานเนี่ยเป็นช่วงเช้าที่หายเก้าหนึ่งหกแล้วก็สามเจ็ดหกนี่บ่พ่อ
อืม อืม
อืม
เลขมันที่ยั่งอยู่นี่เดี๋ยวนี้คือหกหนึ่งกับ นี่ละ <coughs> หกหนึ่ง กับเอาหนึ่งหกนะหนึ่งหกหกหนึ่งนะ
อันนะโทษเนาะ
กับอันหก หกเจ็ดเจ็ดหก
ค่ะ
นี่ท่านนะเรื่อง
ปูก็มาบอกตัวใดแน่บอก
ให้เป็นไปได้ตัวหนึ่งคือหกสี่เรื่อง
หกสี่สี่มาบอกม่วนนี่ คิดว่า สี่มาแท้ๆละติ
หกกับเจ็ดนี่ยืนนะเรียกเดี๋ยวนี้นะ
อืม
หาตัวจับเอาได้
มันตรงกับล็อกเข้าบ่นี่พ่อเลขที่
ตรง
ตรงบ่
อืม
ปูปูมาเอาหยังมาดึกใส่อีกบ่
รอมาบอกมือนั่นน่ะ
อันที่ว่าอีหยังก็ สี่หนึ่งเจ็ด
อืม
สี่หนึ่งเจ็ดก็หยังฮะที่เราสัมผัสมันนั่นเนาะ เดี๋ยว มันก็หลายหลายมันก็ลืม
บ่แม่นสี่หนึ่งเจ็ดติ
ตัวใดสั่น
เก้า หกหนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้าหนึ่งหกนี่ละ สี่หนึ่งเจ็ดตังวดก้อนต้น
อ๋ออ๋อแมนแมน
ต้นละงวดเนาะ
แต่ว่าอันสี่ศูนย์เนี่ยที่ว่ามียิ่งเนาะ
เออไม่ยิ่งตายรถต่ำตายอยู่ข้างถนนน่ะ
อืมนี่หกสี่ในล็อกมี
รถพ่วงใส่เนาะ
ค่ะ
ต่ำ แนวเมื่อใส่มันเกิดเด่นลง ข้างคลอง
อืม
มันได้นอนตายเลือดอาบอยู่ กับโซเฟอร์มาเปิดเบิ่งศพมันเห็นมันนอนจริงนิ่งอยู่ อ้าไม่ยิ่งตายกับบ่เป็นหยังแล้ว
สี่ศูนย์เห็นตัวที่
สี่ศูนย์ศูนย์สี่ทนตัว
อืม
อันนั้นมันมีหันน่ะนี่
เอาช่วยเอฟซีบ่นะ
ยาซ่อนน่ะ คงสุดท้ายไก
คือเก่า
คือเก่า
แต่ว่าเพิ่มเติมก็ก็หกสามมันก็มีอยู่ในสามเจ็ดหกอยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น
บ้านเลขที่ไม่ใหญ่เนาะหนึ่งเก้ามันก็มีอยู่ในนี้อยู่แล้วบ่ต้องเขียนหรอกเนาะมันคือหลายเนาะ
เออบ่ต้องเขียนอันนี้นะมันอยู่ในนี่วิ่นเอารถ
ค่ะ
อันเดียวเพิ่มกับ เพิ่มได้คือหกแปดกับหกสี่เท่านั้นเรียก
บ่ต้องเขียนมันบ่
บ่ต้องเขียน
ให้เอฟซีฟังเนาะ
ฟังเอารถ อืม
ถ้าอยากเพิ่มก็คือหกแปดกับหกสี่แต่ว่าก็มีในล็อกเฮาอยู่แล้วเนาะพ่อ
แม่น มีอยู่แล้ว
ค่ะ วันนี้ก็เป็นประมาณไหนเป็นแต่ว่าถือเลขแต่เฮาบ่ ถือคือเก่า
เลข หกนี่มันยืนยืนนี่แหละ
หก
อืม เลขหก
หกยืน
หกหกกับเจ็ดสองตัว
อืม
ตัวหนึงที่ขึ้นบนตัวหนึงที่ลงล่างกับว่ายักเลขสองตัว
ต้องให้คิดว่าศูนย์มาแท้ๆได้หนูมา
แต่ศูนย์มากก็เป็นไปได้ก็คือศูนย์เจ็ดตัวเดียว
ศูนย์เจ็ดดิ
อืม
โพดดังเนาะตัวนี้เนาะ ศูนย์แปด ในล็อกเขาก็มีอยู่ด้วยศูนย์เจ็ดเนาะ
จุดเจ็ดศูนย์แปดมีมัดเนี่ยศูนย์แปดแปดศูนย์มีมัดแน่นอน
อื ม ค่ะ รถพ่วงก็ว่าฝันเกี่ยวบ่งวดนี้ซาเล้ง ตัวนึงนี่ออกอีกแล้วดิหั่น
ออกอีกหนึ่งตัว
วันนี้นี้กันนี้แต่ละงวด
เอาไก่ยังว่านี่รถพ่วงไก่ยังว่าอันนี้ของรถพ่วงเลยนี่
อ๋อเก้าหนึ่งหก
เออ
หนึ่งกนห้าศูนย์หกเก้า
เออ
แม่นบ่ห้าศูนย์หกเก้านี่เนาะ
แม่น หาศูนย์หกเก้าน่ะ มันออกติดต่อกันมาสามสี่งวดเลยถือเครื่องบนเครื่องล่างเครื่องบนเครื่องล่างมางวดมันออกแต่ล่างศูนย์เก้า
เก้าศูนย์เนาะ
ศูนย์เก้า
อืมศูนย์เก้าพอไปใส่
งวดนี้มันก็มาเกี่ยวกับตัวนี้อีก เก้าหนึ่งหก
อืม
อันซื้อได้อัดเอารถนี่วะ เด็กตัวนี้
จะได้อ่านเอาเลือด
อ่า
มั่นใจ
มั่นใจเลยเก้าหนึ่งหกเก้าหกหนึ่งเนี่ย
บอกตัวนี้ออกตัวไหม
เท่านั้น
วันนี้ใส่สีอะไรรับทรัพย์
โอ้ยตามที่กิ่งมันก็ใส่สีแดงน่ะ
สีแดงบ่
เออ
เมื่อนั้นก็แดงนี่เนาะแต่เราใส่ขาวแล้วก็ถูกอยู่แล้ววันนั้นมื่อนี้ยังใส่ขาวอีกนี่ว่า
มันตัดกันใช่ไหม
อันที่คือสีอะไรก็คือ
สีได้กระถือเบอร์ที่เก่าน่ะ
เออ
เนาะ
พ่อ
แต่มันบ่ถึกหน่อย
แมน
ถ้าใส่สีแดงถึกไหน
อืม
สีขาวกับถืออะไรกันนั่นแหละ
จะไปเปลี่ยนใส่สีแดงก่อนสั่น
ใส่สีแดงตัวตื่นขึ้นมาอาบน้ำทำใจให้ดีหัวเราะชอบใจ
ไม่ใช่ห้ามห้ามอารมณ์ไม่ดีได้วันนี้
ห้ามอารมณ์เสียห้ามสูน
ใช่ค่ะห้ามสูนห้ามอารมณ์เสีย
ยิ้มแย้มแก้มใส ไฟสีหน้าก็หัวใส่หนามันใช่
เพิ่นก็จะว่าเป็นบาซั่นล่ะพ่อซั่น
นั่งยิ้มกัน
ว่าหันว่าจมแล้วว่าหัน
อันนี้ ไป
พากันจมเอียงว่าหัน
บ่บ่ได้จมนะว่าพอเลี้ยงไปซื้อของนะจ๊ะ
โจมาแต่เรื่องอ้าวออกมาคือบ่เห็นตาจ้อยว่าขี้ไปหยังบุ
ว่าละ จม น้องชายเอียง
บ่ได้โจมอันนั้นพูดพูดพูดถึง เลขน้องไส้นี่ก็สำคัญนั่นกันเลขแปดสามนี่งวดนี่เป็นน้ำมาบ่
โอ
แปด้สามทำไมมานั่ง
นั่นล่ะ
อืม
เพิ่นฝันได้แปดสามตัวเดียวงวดมันเพิ่นได้เก้าศูนย์ตัวเดียว
เนาะ
โอ้งวดนี้ได้แปดสาม
ทำไมมาล่าง ซื้อเอารถคือกัน
ซื้อแล้ว
ซื้อ เสื้อรถคือกัน
อือ
เมื่อคืนนั่งฝันได้เลขลับน้ำเพิ่นอีกอยู่พุ่นโอ้ยจะเป็น
บ่
ฝันอีหยังยังสั่น มันจะออกอีดีบ่เลขแต่เรื่องตัวนี้
ถือแล้วล่ะ
ค่ะ ขอให้ถึงเนาะ
อืมหกแปดกับ หกเจ็ดกับหก
อืม
หกหนึ่งหนึ่งหก
แต่วันนี้บ่ฝันว่ามีคนเอาปลาเอาหยังมาหนึ่งอยู่นี่มันมาพอ
บ่บ่บ่ฝัน
วันนี้แต่ซาเล้งเนาะ
อืม
ป้ายทะเบียนรถหนึ่งกนห้าศูนย์หกเก้า
ออกอยู่รถอีกนะงวด
เลข อืม ภายในนี่ติ
ในในนี่แหละออกคือเก่า
เอามันก็เขียนใส่ตัวเขียนใส่ให้ให้วิ่นเอารถเรียกอยู่ในรถซาเล้ง
เขียนให้ไหมเอารถซาเล้งเขียนให้เพิ่นนะ
ป้ายทะเบียนเนาะ
เอาละโค้งสุดท้ายเอา
เออ
หนึ่งกน
โค้ง
มือ
ห้า
สุดท้าย
หวยออกเอา
ศูนย์หกเก้า
เออเอาเขียนให้เพิ่นบัดถ้าเพิ่นลืมผู้ลืมก็ลืม
เขียนให้เพิ่นรถ อืม
ทะเบียนรถน่ะ มันออกมา บนล่างบนล่างมาสองสามงวดติดกันน่ะ
อืม
ถือทั้งบนทั้งล่าง
งวดหนูเห็นอยู่นี่สี่งวดแล้วเด้พ่อ
แม่นงวดว่างหันเขาแต่ศูนย์เก้า
แม่น งวดนี้สิเป็น
มันว่าไปไสปีกายก็วนแต่อยู่รถคันนี้ปี
กับเข้าพรรษาเด้อทุกงวดเลย
ปีนี้ก็วนแต่รถคันนี้มาตั้งแต่ปีใหม่มาแล้ว
แต่เข้าพรรษาแล้วปู่พูดมาไกลสิมาให้แบบตรงๆเนาะ เอาหนึ่งฮอดกอนอพุ่นแล้วนี่
อืมก็นั่นน่ะเขียนรถ คือเขาเจ้าไปนั่นเอารถมันออกอยู่นี่อ้นเรียกออกอยู่รถอีกแล้วเหมือน
ได้ยังกินง่ายเหรอพ่อ
โอ้ยจัก ว่ามันมีซื้อปลาทูมาไว้ถ้าป่นน่ะ
กินง่ายๆแล้วเนาะ
ขึ้นก็ ทอดปลาทูตัวเดียวกินผู้เดียว
แล้วเราจะได้กินชาบูเราจะได้กินมาม่าก็มารุ่นกัน
ต้องเป็นชาบู
มา มาม่ามันง่าย
อาหารญี่ปุ่นหมดเด้
ต้มน้ำ ต้มน้ำร้อนขึ้น
เอาบัดนี้โชว์ให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันตัว มื้อนี้ก็จะได้สรุปหลายสำนักอยู่
เออเอาสรุปให้เพื่อนนั่นนี่ละ
แคปหน้าจอค่ะของพ่อเรืองภูมิกกโพ
หน้าจอ
เช้าวันหวยออกยังเน้นที่ตัวเดิมเหมือนเดิมเนาะเพิ่มเติมก็คือ เอาป้ายทะเบียนรถมาใส่น้ำค่ะเพราะบางคนแม่แม่จำไม่ได้เนาะหนึ่งกนห้าศูนย์หกเก้าเลขห้าศูนย์นี่ดังทุกงวดเลยเนาะกับเก้าห้านี่ นี่สามตัวนี่แหละบ่เคยไปใส่เลยนี่อันอีกแล้ว
มันสิออกนี่หนึ่ง
นี่แคปหน้าจอไว้ค่ะ
เก้าหกหนึ่งนี่ละ กันออกหนึ่งเก้าก็อยู่ในนี่คือเก้า
วิ่งตัวเดียวมีมีมั่นใจอีหยังที่สุดพอตอนนี้วิ่งตัวเดียวนะ
วิ่งตัวเดียวหก
หกเลยเนาะ
อืมหกบนเจ็ดล่าง
หกบนเจ็ดล่าง
อืม
คิดว่าปัญหาสามารถศูนย์บ่
เลข ถ้าศูนย์มากมันก็เป็นศูนย์เจ็ดเท่านั้นเนี่ย
คือเขียนศูนย์สี่สัน
บ่อันนี้ศูนย์สี่เลขฟันเนาะ เจ็ดกับเจ็ดหกนี่ละเลขอันให้ไปเนี่ยเลขนะ
อืม งามอยู่เนาะเจ็ดเก้า
เรียกก๋วยเตี๋ยวออกได้เท่านี้นะนี่
ถ้ามันเป็นไปได้ที่พ่อ
นี่ แม่น นี่นะเขาทะเบียนรถนี่เนี่ย
หนึ่งลากหนึ่งมาใส่
แม่นที่ออกหกหนึ่งเก้าอีหยังก็อยู่ในนี่คือเก่าตดถือรถ
ให้เพิ่นวิ่นเอาตัดเอาแต่ว่าเลขว่าเรื่องวันนี้เน้นคงสุดท้ายถือว่าบนสองหางกับล่างสองหางเนาะพ่อเนาะ
นั่น นั่นนั่น
อืม นี่ล่ะเอา ตอนนั้นตัว บัดนี้ เส้นหน่อยกับความบ่เรื่องยังถามบ่เรื่องอีกบ่ค่ะหนูไม่ยังถามเหรอที่นี่ ความฝัน
ก็บ่มีหรอกอันเนาะ
แน่น
เวลาได้ไป
ได้แล้ว
เวลาก็ได้แล้วค่ะเอาพ่อเอฟไอพ่อ เอฟ ซี เฮาก็ได้พ่อ
อ้าวขอให้ เอฟ ซี ถึกเรียกทุกท่านทุกคนเออมื้อนี้ให้โชคโชคมันมันนำด้วยเงินทอง
วันนี้รับทรัพย์ทำ
เงินต้นรับทรัพย์
ค่ะ
นี่ถ้าหาซื้อได้ก็เก้าหนึ่งหกเนี่ยวิ่นเอา กับตัวนี้มันสีร่งหกแต้มมืดนี่เนี่ย งวดนี่เรียกสามตัวนับร่วมกันมันสีออกหกแต้ม
ค่ะ
งวดมันหันออกหนึ่งแต้ม
อืม หนึ่งแต้ม
อืม
เจ็ดสองกับเก้าศูนย์
หกหกแต้มเข้าใจวะ
ศูนย์เก้า เข้าใจอยู่
เจ็ดบวกสองเป็นเท่าไหร่เป็นเก้าบวกสองอีกเป็นสิบเอ็ดมันเป็นแต้มหนึ่งเขาเอิ้น
แม่น อ๋อเขาเอิ้นแต้มหนึ่งบ่ได้เอิ้นสิบเอ็ดเขาบอกของจันเนี่ยมันก็งงเนาะ
เออ อันนี้มันที่เป็นแต้มหกนี่นี่
อืมแต้มหก
บวกกันที่เป็นแต้มหก
จะเป็นท้ายคู่
แม้นแต้มหก เลขมือนี่มันออกมาแม้นมันสิออกตัวไอ้ร่วมกันมันที่เป็นแต้มหกมัน
ค่ะ อืมค่ะ
นับใส่กัน
ค่ะ
อันนี้เป็นเท่าไหร่สิบสิบหกวันนี่
ค่ะสิบหก
อืมอันนี้ก็สิบหกวัน
แม่น เอาบัดนี้ก็สิรบกวนบ่เรื่องแค่นี้ได้บัดนี้ฟ้าวไปลงให้
อืม
เอฟ ซี เบิ่งบัดนี้
ครับ
ค่ะขอบคุณบ่เรื่องหลายๆค่ะ
นะ ครับ เอฟซี สุขดีเด้อสาธุ
คือ